ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกไป พระจันทร์จะโผล่ขึ้นมา หมู่มวลวิหก เหินลมอยู่กลางเวหา จะกลับคืนสู่ชายคา ชายป่าคือแหล่งพักพิง จริงๆว่าจะร้องต่อฮะ มดแหง <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติ ฝรั่งมังค่า พม่ารามัญนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น โอ้ย ตัดหญ้าฮะตะกี้ เบิ่งเอา นี่ แปนเอิดเติด อุ้ยตายแล้วเหลือตรงนี้หย่อมหนึ่ง <laughs> วันนี้น้าหนวดพาเพื่อนๆมาดูมะเดื่อฝรั่งของเรา มาดูต้นที่เราปลูกได้ประมาณ 1 ปีตอนนี้ นี่ โอ้โห มหัศจรรย์มาก มะเดื่อฝรั่งคือพืชที่มหัศจรรย์นะครับ ปลูกเนี่ย ปีเดียว ยังไม่ถึงปีหรอก เขาออกผลตั้งแต่ยังไม่ถึงปีเลยนะฮะ อันนี้ตอมะเดื่ออุทุมพรนะ อยู่ข้างล่างเนี่ย เป็นมะเดื่อฝรั่งตออุทุมพร ดูติดผลนะครับ ตัวนี้คุโรมิสุนะ ดูผล โอ้โห ดกมากเลยนะครับ ออกในทุกข้อตาเลย อันนี้จริงๆเนี่ย จริงๆน้าหนวดไม่ได้ค้ำนะ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบค้ำมะเดื่อฝรั่งนะครับ ก็คือที่ไม่ชอบค้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากค้ำนะ อยากค้ำเหมือนกันแต่ขี้เกียจตัดไม้ไผ่ <laughs> แต่เนี่ยที่ค้ำเนี่ยก็คือ เพราะว่าตอนน้าหนวดตัดหญ้ามันจะได้ตัดหญ้าง่าย จริงๆครับผมอยากให้กิ่งเขานอนไปเลยนะ เขาอยากไปทางไหนก็ให้เขาไป ดูต้นนี้นะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ตอนนั้นมันมีอยู่ต้นหนึ่ง ตอนนั้นมันโดนเครื่องตัดหญ้าแล้วมันตายไปนะ <laughs> ก็เลยเอามะเดื่ออุทุมพรเนี่ยมาปลูกแซม ตอนนี้เสียบได้แล้วนะครับ นี่ ดูลักษณะสวยงาม ได้ทรง นี่ก็คุโรมิสุดูครับ เนี่ย โอ้โห ดก ดกมากเลยนะครับ ออกลูกให้เรา ตอนนี้เราทานผลไปได้เรื่อยๆนะครับ ทานผลไปเรื่อยๆ นะ ตัวไหนที่สุกเราก็กิน ตัวที่ยังไม่สุกเราก็ไม่กิน นี่นะครับ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ร่องรอยของนกนะฮะ นกมาจิกกินนะครับ แบ่งๆกันไป ไหนไม่ห่อนกก็มีสิทธิ์ที่จะกินนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ตอนนั้นมันตาย น้าหนวดก็เลยเอาอุทุมพรมาปลูกไว้แล้วก็เสียบ นี่ ดูที่เสียบนะฮะ เสียบกี่กิ่ง หนึ่งกิ่ง สองกิ่ง สามกิ่ง สี่กิ่ง สี่กิ่ง ติดหมดทุกกิ่งเลย งามทุกกิ่งเลย นี่นะครับ ต้นนี้ก็กระหล่องกระหมู แคระ ต้นนี้แคระนะฮะ เป็นมะเดื่อแคระ ไม่มีหรอกครับมะเดื่อแคระ <laughs> ออกลูกเหมือนกันขนาดแคระก็ออกลูก <coughs> นี่ที่เห็นแบบเนี้ยไอ้ที่ไม่ออกลูกเนี่ยคือเพิ่งเสียบนะครับ เพิ่งเสียบ เนี่ยพอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยน้าหนวดก็ตัด เสียบเสร็จแล้วก็ตัดเอากิ่งเนี่ยไปเสียบใหม่แล้วก็ให้ก็แตกใหม่นี่ก็แตกใหม่ นี่คือกิ่งที่แตกมาใหม่นะฮะ แต่ต้นนี้ไม่ได้ตัด ต้นนี้ก็เสียบต้นเดียวเหมือนกัน อันนี้สามารถที่ขุดไปใส่กระถางได้แบบเนี้ย ขุดแบบล้างรากก็ได้แล้วเราก็ตัดกิ่งออก เนี่ยต้นก็สมบูรณ์ดี นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมนิดนึงวันนี้พอดีไม่ได้อัพ ช่องนี้นานมากแล้วนะครับ อันนี้ก็เสียบซ่อมนี่พวกนี้จะเป็นพวกที่เสียบซ่อม นะครับ เสียบซ่อม นี่ตัดกิ่งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ผมตัดกิ่งไปรอบหนึ่ง หลายคนถามว่าทำไมต้องตัดทำไมไม่ปล่อยให้เขายาว การตัดกิ่งเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครที่ติดตามช่องหลักของน้าหนวดช่องเดโชสุอินเนี่ยก็คือเราตัดเพื่อให้แผลของเขาเนี่ย นะครับ สมานได้ดี นะฮะ ไม่ให้เขาไปเลี้ยงยอดก่อนให้เขาไปเลี้ยงแผลก่อน นี่ ตอนนี้ก็เริ่มสวยแล้ว เริ่มทันรุ่นพี่แล้ว เนี่ยนะครับ นี่ก็ออกลูก โอ้ตายแล้วเด็ดผิด <laughs> จะเด็ดใบไปเด็ดเอาลูก <laughs> หลุดเลย นี่ต้นนี้ เหมือนกับเป็นไม้รับแขกเลยใช่ไหมฮะสองต้นเนี้ย นี่คือผลเนี่ยเด็ดแขกมาเนี่ยได้กินตลอดเลยนะครับตัวนี้เป็นบารอนเน่นะครับบารอนเน่ อันนี้เริ่มสุกแล้วเนี่ย แต่ยังสุกไม่ดี สุกประมาณ60%เวลาแขกไปไทยมาก็พอได้ต้อนรับกับเขาเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่เริ่มสุกแล้ว นะครับ ก็ออกลูกดก ดกมากๆ พอได้กิน นะครับ ส่วนทางนี้ อันนี้ที่ น้าหนวดเสียบลงในแปลงนะครับ นี่ยังจำกันได้นะฮะ ที่เราปลูกตอตั้งไว้แถบนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้อย่างที่พี่ๆเห็นนะครับ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างที่จะ ไปเรื่อยๆนะฮะคือเรารีบไม่ได้ ทำไมถึงบอกว่ารีบไม่ได้มะเดื่อฝรั่งทำไมต้องให้มันไปเรื่อยๆนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะครับ ของผมเนี่ยก็คือ ถ้าสมมติว่า เราทำให้เขาเจริญเติบโตมากๆเนี่ย นะครับ มันจะเป็นอันตรายเพราะว่าที่เนี่ย มองข้างๆเนี่ยก็คือเป็นที่โล่ง นะครับ ถ้าพายุลมมาเนี่ย ก็จะทำให้กิ่งหัก นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเลี้ยงแบบนี้นะฮะค่อยๆเลี้ยงให้โตไป สังเกตนะครับ ของน้าหนวดนะ พี่ๆสังเกตดูนะ น้อยมากที่ค้ำนะฮะ น้อยมากเลยที่ค้ำไม่ค่อยมีค้ำสังเกตได้นะครับ เห็นไหม พาไปดูเรื่อยๆ ดูดิ ปลูกแบบไม่ค้ำเลยฮะ มีบ้างบางต้นที่เราดูแล้วกิ่งเขาแบบความเสี่ยงสูง เนี่ยถ้าค้ำก็ค้ำประมาณเนี้ย นะครับลอดลมลอดฝนมาได้ไง เนี่ยต้นนี้ไม่รอดมาก่อน ก็เสียบใหม่ อันนี้เสียบใหม่เสียบฤดูฝนนะครับตัวนี้เสียบฤดูฝน เสียบ3กิ่งก็ออกมา3กิ่งเลย นะครับ วิธีการเนี่ยมันไม่ยากนะครับ ในการเสียบหรือว่าในการขยายพันธุ์ใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรแต่ว่า ให้เราเข้าใจเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกผลนะ ติดดอกออกผลนี่ นะครับ เริ่มออกผลแล้ว ก็ถ้าจะให้แบบว่ามีความเป็นมาตรฐานสักนิดหนึ่งเนี่ยก็ ให้ได้สักปีหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เราเสียบนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ผลเนี่ยทานได้เรื่อยๆนะครับ มีผลให้ทานเรื่อยๆ เนี่ยออกมาผล นะครับ ติดผล ต้นเล็กต้นใหญ่ ติดผลนะครับ ทางนี้ตัดไม่ได้แล้วหญ้าฮะน้ำเยอะเกิน <laughs> น้ำท่วม นี่น้ำเพิ่งลดเนี่ยฮะ เหมือนกับปลูกอยู่ในน้ำเลยพี่ดูนะ เนี่ยนะครับต้นนั้นใหญ่มาก เนี่ย นะครับ แปลงนี้ก็เหมือนกับเป็นแปลงทดลองของน้าหนวดอะไรนะครับ ในเรื่องของการปลูกมะเดื่อฝรั่งลงไปในน้ำ ก็ถือว่า เราได้เรียนรู้กับการปลูกในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก นะครับ ได้เรียนรู้เยอะมากว่าวิธีการปลูกมะเดื่อใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรแล้วเราปลูกในทุ่งไร่ท้องไร่ท้องนา อะไรแบบเนี้ย นะครับ มันไม่ได้ยากเลย แต่ว่าให้เราเข้าใจธรรมชาติ ให้เราเข้าใจ ต้นไม้ นะครับ วันนี้น้าหนวดพามาชมก่อนนะครับ ใครที่แบบว่าปลูกแล้วมันมีปัญหาอะไรเนี่ยยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ นี่ ดูดิดูดกดูดกดูดก โดนกินไปแล้ว เหลือแต่ขั้ว นกกิน ตัวนี้เป็น ปีเตอร์ฮันนี่ปีเตอร์ฮันนี่เนี่ยเป็นมะเดื่อที่ผมชอบเองโดยส่วนตัวนะครับ เป็นมะเดื่อที่ดก แต่ว่าผลเขาไม่ได้ใหญ่มาก ที่ชอบเนี่ยก็คือชอบ เรื่องของเนื้อเขานะครับ เนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะไม่มีเมล็ด นะครับ ก็เลยปลูก นะฮะแต่ดกเนี่ยความดกเนี่ยดกกว่าชาวบ้านเขาเลย ดูดิฮะ ต้นเนี้ยถ้าใครจำได้ต้นเนี้ยมีอยู่3สายพันธุ์นะครับ มีไวท์อิสราเอลเนี่ยไวท์อิสราเอล ไวท์อิสราเอลมีบูซาเซยฮิเนี่ยบูซา นะครับ แล้วก็มีปีเตอร์ฮันนี่ นี่ดูปีเตอร์นะฮะ ไม่ใหญ่ผลไม่ใหญ่ แต่ว่าดูเนื้อ นี่ ละมุนมากไม่มีเมล็ด อร่อยมากพี่จ๋า ใครได้กินรับรองติดใจ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ ก็ สวัสดีครับ ไหว้สวย
ทักทายกันแล้วค่ะ
อ๋อนึกว่าจะไม่ทักทาย <laughs> ทักใช่ไหมไม่ทักโกะจะไปทักใคร
นะคะ
<laughs> ป้วนเปี้ยนอยู่นานจะเข้าจออยู่นานมากแล้วนะฮะ นี่ทางนี้เห็นไหมฮะ ต้นนี้ สูงใหญ่ รังนกออกไปแล้วลูกก็ออกไปแล้วเอาออกแล้ววันก่อนมันมีมด นกมาไข่อยู่ นะครับก็มีลูกอยู่3ตัวนะครับ ก็ออกลูกออกปีกบินไปเรียบร้อยแล้ววันก่อน เอาล่ะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเตรียมหมดก่อน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของวิธีการเสียบวิธีการดูแล นะครับ ท่านใดที่ นะฮะ มีข้อสงสัยอะไรยังไงเนี่ย นะครับอะไรที่น้าหนวดพอจะรู้เดี๋ยวน้าหนวดจะ มาบอก นะครับอันไหนไม่รู้ก็ขอ ศึกษาดูก่อน นะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมทางช่องเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น นะครับแล้วเดี๋ยวว่างๆเข้ามาเจอกันใหม่นะครับขอทุกท่านมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ก่อนจากการฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนนะครับช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับแล้วเจอกับน้าหนวดใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ สิ้น แสงดาวดวงเล่า ร้อง จากสุมทุมมุมน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม